แม่มิ้วกี้ไลฟ์สดพูดถึงแดนนี่อดีตลูกเขยทำเอาแฟนคลับหลายคนตกอกตกใจเมื่อช่วงเช้าวันที่ แปด สิงหาคม คุณแม่ของมิ้วกี้ ไปรยาได้ออกมาไลฟ์สดพร้อมหลานชายน้องกาเนสเป็นการเปิดใจทางน้ำตาเล่าถึงแดนนี่ปีนเข้าบ้านโดยพูดจาไม่ดีและควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ที่สำคัญยังถ่ายคลิปคุณแม่ตอนเสียงดังด้วยคุณแม่ของมิ้วกี้เผยในไลฟ์ว่าสาเหตุที่ออกมาไลฟ์เพราะมีปากเสียงกันเขาเสียมารยาทมากโดยเอาโทรศัพท์ขึ้นมาอัดคลิปตอนที่คุณแม่เสียงดังใส่เขาทำให้คุณแม่ต้องออกมาพูดยืนยันคนทางบ้านไม่ได้ปิดกั้นไม่ให้เจอน้องกาเนสเขาเขาอยากมาเมื่อไหร่ก็ได้บางทีเขาอยู่ออฟฟิศแต่ก็ไม่มาบางครั้งแม่ไม่รับสายเพราะเขาเป็นแบบนี้ชอบพูดจาไม่ดีใส่แม่แต่เราก็ไม่ซีเรียสเพราะเขาควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้คุณแม่มิ้วกี้เผยอีกว่าครั้งนี้มีปากเสียงกันเพราะน้องกาเนสไม่สบายแล้วเขามารับไปโรงเรียนคุณแม่ก็อาบน้ำเมื่อคืนไม่ค่อยได้นอนเพราะดูแลน้องเขาเหมือนคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้เขาโทรโทรโทรมาแล้วก็กดกริ่งไม่หยุดทุกคนมองเหมือนเขาสุภาพแต่จริงๆเวลาอยู่ในบ้านควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้เลยคุณแม่ไม่ได้อยากทำร้ายใครแต่เขามาถ่ายคลิปตอนคุณแม่เสียงดังก่อนพอคุณแม่เห็นก็กำลังจะลงมาเปิดประตูคืออยู่ชั้นสามโดยคุณแม่เดินขึ้นมาข้างบนเพื่อหยิบกุญแจออกไปเปิดเท่านั้นแหละเขาไม่รอเลยเขาปีนขึ้นบ้านเลยแล้วคุณแม่อยู่กับน้องสองคนทำให้ตกใจเลยบอกแดนนี่ทำไมต้องปีนบ้านคนอื่นเขาเห็นก็ต้องทำตามได้สิเขาดื่มตลอดเรื่องนี้ไม่เคยว่าเพราะเรื่องของใครของมันแต่กับน้องเราขอดูแลเองดีกว่าเพราะน้องห้าขวบเองแม่เลี้ยงเขามาแม่ไม่ใช่ลูกแต่ยิ่งกว่าลูกอีกทั้งเขาไม่ควรหันมาว่าแม่เขาโวยวายทำไมไม่พาน้องไปหาหมออยากจะบอกแดนนี่ถ้าน้องรอแดนนี่น้องก็ตายไปแล้วไม่ใช่อารมณ์อยากมาก็มาหายไปก็หายไปเลยคุณแม่มิ้วกี้กล่าวว่าจากนั้นเขาจะอุ้มน้องไปขึ้นรถแม่ก็ตกใจแม่ก็เสียงดังว่าเอาน้องลงมาเดี๋ยวนี้เขาก็อัดคลิปแล้วบอกทำไมเหรอบ้านหลังนี้ยังเป็นชื่อผมเขาไม่ควรพูดแล้วก็อัดคลิปพูดว่าสงสารกาเนสเดี๋ยว daddy จะให้การศึกษาที่ดีพูดแบบนี้เหมือนดูถูกแม่เราไม่ให้การศึกษาที่ดีกับน้องหรือเขาก็ชอบพูดใช้คำว่าก็ตกลงกันแล้วไงว่ามารับไปโรงเรียนเป็นหน้าที่ผมเนี่ยหน้าที่เหรอคะเขาพูดจาแย่มากคุณแม่ต้องขอมาแจ้งก่อนเพราะเดี๋ยวเขาจะเอาที่อัดไว้มาทำร้ายคุณแม่ที่ผ่านมาคุณแม่พยายามดึงให้เขาสองคนยังอยู่ด้วยกันแต่หลังๆเขาพูดจาไม่ค่อยดีกับคุณแม่ครั้งนี้คุณแม่ต้องขอพูดนิดนึงเพราะเราอดทนมานานแล้วซึ่งคุณแม่คิดมาตลอดอยากให้เขากลับมาเป็นครอบครัวแต่เขาไม่ยอมกลับใช้คำพูดว่าตอนนี้ยังไม่พร้อมดีคุณแม่ก็ถามแล้วจะพร้อมเมื่อไหร่มิ้วกี้ก็ง้อเขาหลายครั้งแล้วแต่โดนเขาว่าแม่ก็เจ็บแทนลูกเหมือนกันว่าพอแล้วเขาออกจากบ้านไปเองไม่มีใครไล่แต่เราไม่กล้าปล่อยให้หลานไปกับเขา เรียกได้ว่าครั้งนี้คุณแม่ของสาวมิ้วกี้สุดจะทน เพราะเล่าเลยว่าอีกฝ่ายควบคุมอารมณ์ไม่ค่อยได้ แถมยังปีนเข้าบ้านแบบนี้อีกด้วย เอาเป็นว่าทางฝั่งของแดนนี่จะพูดถึงกรณีนี้ยังไงก็ต้องรอฟังกันต่อไปนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณค่ะ